ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูล ไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ วันนี้เรามาติดตาม ชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะใช้เนี่ย ตัวของ Pepe ดอกประมาณ 10% แล้วก็กระดาน MEXC นะครับ หรือ MEXC Global กระดานนี้เหรียญต้นน้ำเยอะที่สุดนะ เท่าที่ผมเคยหามาได้แล้วนะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้าไป ลองดูได้นะครับ ลองเก็บสะสมได้ นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ เรามา พูดถึงเรื่องของ Grok AI ด้วยกันนะ ตอนนี้ เหรียญ Grok นะ ยังมีขายอยู่ในตลาดนะครับ อุปทานประมาณหมื่นล้าน ราคาเนี่ยประมาณ 0.02 ตัว 2,000 นะ ก็ใครจะลองเข้าไปสะสมเนี่ยก็ได้นะ มีสักหมื่นเหรียญนะครับ เผื่อไปสัก 1 ดอลลาร์ก็ได้ล้านหนึ่งละ นะครับ หรือ 8 60,000 80,000 อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไปถึงอยู่นะครับ เมื่อตลาดกระทิง อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ราคาของ Bitcoin นะ จริงๆอ่ะ เรื่องของ Grok AI เนี่ยเป็นทางอ้อม แต่ว่า Grok AI เนี่ย มันมีนักวิชาการบางกลุ่มหรือหลายกลุ่มเหมือนกันบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน จะฉลาดกว่า ChatGPT นะครับ มันจะเก่งกว่า ChatGPT หรือ ตัวของ Microsoft อ่ะนะ ของ Sam Altman นะครับ ตัวนี้จะฉลาดกว่า นะ ฉะนั้น เราต้องมาดูกันในระยะยาวนะ แต่ใครอยากจะซื้อเหรียญ Grok นะ ผมก็แนะนำนะครับ กระดาน MEXC ก็ได้หรือกระดาน Bitget ก็ได้ครับ ก็มีเหมือนกัน เขาบอก ราคาของ Bitcoin ใช่ไหม มันไปถึง 180,000 190,000 นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ราคาจิตวิทยานะครับ ที่ Bitcoin ใช้เป็นตัวชี้วัด Fear and Greed Index อยู่ที่ 80,000 ดอลลาร์ นะครับ เป็นระดับพื้นฐานที่สำคัญในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เขาบอกว่า Bitcoin อ่ะตอน ถ้ามันลงจริงๆคือ 74,000 นะครับ แล้วก็แปะ 78,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง 78,000 ดอลลาร์เนี่ยลง มา ถึงแล้ว แต่ 74,000 เนี่ยยังลงมาไม่ถึง แล้ววันนี้นะครับ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยขึ้นไป 95,000 อย่างรวดเร็ว และตอนนี้เริ่มลงมาแรงแล้ว นะครับ ถ้าระดับ 74,000 เนี่ย ผมว่ายังโอเคอยู่ นะครับ ก็อย่างที่ผมคาดคือ ถ้าเกิดลงมาอีกก็คือ 74,000 73,000 ถ้าเกิดมันไปแล้วก็คือไปเลย นะครับ แต่เอาล่ะ อย่างน้อยเรามีให้เก็บ นะครับ หมายถึงมีเวลาให้เก็บ เพราะว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยกลับมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะลงลึกกว่าเดิมคือ 74,000 73,000 นะ ดังนั้น ผมก็กะไอ้ราคาเนี่ยผิด นะ ตอนแรกเนี่ยน่าจะแถวแถว 79,000 นะครับ น่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดละ แต่ตอนนี้ อันนี้ เป็นความคิดของผมนะ ผมก็คิดว่า 69,000 เนี่ย ราคาน่าจะต่ำสุด นะครับ ในช่วงก่อนที่มันจะมีการรวมตัวกันเพื่อจะขึ้นไป เขาบอกว่าเขาใช้นะ จริงๆเนี่ย มันจะมีหลายปัจจัยด้วยกันคือ เศรษฐกิจ โดนัลด์ทรัมป์ก็ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็แนวโน้มนโยบายเศรษฐกิจของอเมริกาก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วเขาใช้เรื่องของการ halving นะครับ เพราะว่าการ halving เขาบอกว่าจุดที่มักจะทำให้ราคาของ Bitcoin เจอจุดเดือดสูงสุดคือ 12-18 เดือน 12-18 เดือนนะครับ ในปี 2024 เนี่ยคือเดือนเมษายน ถ้าปี 2025 คือเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา ใช่ประมาณนั้นนะครับ 12 13 14 15 16 17 18 ประมาณ 7 เดือนใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดเรานับอย่างเงี้ยคือ 12 คือเมษา 12 เมษาใช่ไหม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณตุลานะครับ ตามที่ผมคาดไว้เลยคือ ถ้าไม่ใช่เมษาก็จะอีกทีก็คือ สิงหากันยาตุลานะครับ เพราะว่า ดูจากไซเคิลในรอบปี 2024 เนี่ย มันมีเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจของอเมริกาด้วย แล้วก็มีเรื่องของกองทุนเม็ดเงินจากกองทุนเข้ามาทำให้การพิดิกราคาของ Bitcoin เนี่ย ถ้าจะใช้เกณฑ์วัดเนี่ย ผมว่า 2024 เนี่ย เป็นเกณฑ์วัดที่ ที่น่าจะเอามาใช้กับปี 2025 ได้บ้างนะครับ โดยรวมนะ แต่ระยะสั้นเนี่ย คุณไปหาช่องกราฟเอาเองนะครับ ไปดูช่องกราฟช่องผมไม่ใช่ช่องกราฟอยู่ละ นะ เป็นช่องข่าวนะ แต่ก็มีบ้างนะครับ ใช้ข่าวในการตีราคา งั้น สิ่งที่ผมให้ตอนนี้นะ ก็คือ Bitcoin เนี่ย รอบนี้อาจจะลง 69,000 นะครับ และ Bitcoin เนี่ยจะป้วนเปี้ยน แถวนี้แหละ 69,000 ขึ้นไปถึงแสน ถ้ามีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเนี่ย อาจจะไม่เหมือนไบเดนสักหน่อยคือ ราคาอาจจะไปเรื่อยๆแต่ละรอบของมัน เพราะสมัยตอนไบเดนอ่ะ ปีที่แล้วใช่ไหม 2024 Bitcoin ไม่เคยเกิน 73,000 เลยนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยมาชนแนวต้านเนี่ย 2 ครั้งละ ก็คือ 180,000 กับ 190,000 นะ ส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้ารอบนี้จะขึ้นไปได้เนี่ย คือประมาณ 110,000 ผมว่าทำต้องทำแน่ นะครับ แล้วทำโหดด้วยคือ พอชนปุ๊บ มีการ ย่ออย่างรุนแรง นะ ซึ่ง ในช่วงที่บิตคอยน์มันจะขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเมษา นะครับ ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตกลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย น่าจะเมษา มีนาเมษา ปลายเดือนมีนา เพราะมันจะตรงกับอีสเตอร์ อีสเตอร์บ้านเขาเนี่ย มันจะเป็นงาน โอ้โห คือ เป็นคล้ายๆกับงานที่ ไม่ถึงกับปีใหม่นะ ไม่ถึงกับปีใหม่ อาจจะเหมือนสงกรานต์บ้านเรา นะครับ หรืออาจจะเหมือนกับเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีเรื่องของ เซเลบรตแหละนะครับ เฉลิมฉลองอะนะครับ วันที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ นะตามต่างประเทศเขาเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นช่วงนั้นนะผมคิดว่าเขาน่าจะต้องให้แอลคอยขึ้น บิตคอยขึ้น นะ ก็น่าจะเป็นรอบสูงสุดนะครับ ฉะนั้นบิตคอยเนี่ยจะทะลุไปได้แบบงามๆจริงๆนะ ผมว่าสิงหานะครับ มันก็มีนักวิเคราะห์หลายคนอย่างอาริมาติเนสนะวันที่2มีนาบิตคอยได้เข้าสู่ช่วงขาลงอย่างรุนแรง โดยอ้างว่า บ่งชี้ถึงการลดต่ำกว่าศูนย์นะครับ เป็นสัญญาณการปรับฐานที่ลึกกว่านะครับ เพื่อจะไปต่อ ฉะนั้นข้อมูลบ่งชี้ราคาของบิตคอยเนี่ยกำลังลดลงบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนจากขาขึ้น และขาลงในช่วงต้น ไปเป็นช่วงขาลงอย่างรุนแรง ซึ่งหมายความว่า BTC เนี่ยกำลัง ประสบกับสภาวะ ภาวะขาลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งอาจทดสอบ ระดับ แนวรับที่ต่ำกว่า ตัวบ่งชี้ คิดตามค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ365วัน และ30วันของ Bitcoin เนี่ยเพื่อกำหนดแนวโน้มตลาดโดยรวม เมื่อค่าเคลื่อนที่ต่ำกว่า0ตลาดจะเข้าสู่ช่วงขาลงที่ยาวหรือช่วงปลายของการแก้ไข ก่อนที่จะมีการเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะ ก็อย่างที่ผมบอกคือช่วงเมษาเนี่ย ปลายมีนาเมษาหลังจากประชุม FOMC คือ13 14 มีนาคม เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง มันชอบวันพุธใช่ไหม12 13นะครับ12 13 มีนาคมนะอาทิตย์หน้า นะก็น่าจะเป็นเลิกการที่ Bitcoin เนี่ยจะเริ่มปรับตัวขึ้น รอบใหญ่ละนะ รอบใหญ่ของรอบนะครับ ฉะนั้นราคา Bitcoin ที่แท้จริงก็อยู่ที่ 99,250 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 85,000 ดอลลาร์ ทำให้ผู้ถือระยะสั้นจำนวนมาก นะครับก็ติดดอยแหละ หรือจมอยู่ใต้น้ำนะ ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ มาดูข้อมูลของ Glassnode บ้าง ที่อยู่ของผู้ใช้งานพุ่งทะลุที่ 912,300 เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นระดับที่พบครั้งสุดท้ายล่าสุดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2024 เมื่อ Bitcoin ซื้อขายใกล้ 150,000 ดอลลาร์ นะครับ กิจกรรมก็พุ่งสูงอย่างรุนแรงในช่วงนั้น เขาก็วิเคราะห์ราคาของ Bitcoin นะ 85,000 เนี่ย มี 80,000 นะครับ 90,000 ถ้ามันจะฟื้นตัวต่อไปอะ ราคาประมาณนี้ นะ แต่ผมว่าของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะชอบเล่นเกินไฮเดิมนะครับ ให้คนชะล่าใจแล้วตบลงอย่างรุนแรง ของทรัมป์เนี่ยน่าจะออกแบบนี้มากกว่า นะครับ ต่อมา มาดูข่าวของ pepe ด้วยกันนะ นักวิเคราะห์คุณอาลีมาติเนสอีกแล้วนะ กำลังเตือนว่ามีมคอยอันดับต้นๆอาจร่วงอย่าง มากท่ามกลางสภาวะที่ตลาดที่ตกต่ำนะครับ มาติเนสบอกกับผู้ติดตามประมาณ 128,900 คนของเขาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X ว่า pepe เนี่ย กำลังจะพังทลายนะครับ หลังจากการพังทลาย ลงเนี่ย ไปต่ำกว่าขอบล่างนะครับ ช่องทางคู่ขนานซึ่งซื้อขายกันมาเกือบปีเลยอะนะที่มันศูนย์มันหาย2ตัวนะ ตั้งแต่ปี 2024 ที่ศูนย์หายตั้งแต่06 ตัว 5 ตัวจนถึง04 ตัวนะครับเขาบอกว่าจะลง ลงแรงเลยถึง 70% ปรับราคานะครับ อาจจะไปที่ 3,160 นะส่วนตัวผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ว่าอาจจะลงอาจจะเพิ่มสูงเลยก็ได้ นะตอนนี้ซื้อขายที่ 0 5 ตัว 7690 ลดลง 73% นะครับจากสู่ศูนย์สุดตลอดกาลนะ แล้วก็อาจจะลงมาถึง 2803 05 ตัวนั่นแหละนะครับ เราก็เคยเห็นแล้วในเดือนธันวาปี 2024 นะครับ อันนี้ 0 4 ตัว นะ โดยเฉลี่ยเนี่ย pepe น่าจะลงนะครับ น่าจะมีการปรับฐานใหญ่เลย ก็ระวังตัวไว้ละกัน เราก็หาเงินจำนวนหนึ่ง ไว้ในการช้อนคงไม่ได้มีแค่ pepe อย่างเดียวหรอกมีโฟกี้ด้วย นะครับ โฟกี้นี่น่าจะลงไปศูนย์นะ ศูนย์นั่นแหละนะครับ4ตัวนั่นแหละนะครับ ประมาณ 3,000 4,000 คล้ายๆกับ pepe ดอทวิทแฮเพิ่ม 11.15% เป็น 0.6149 นะครับ แนวต้านที่แข็งแกร่งคือ 0.6250 ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ 6,400 ก็ไม่ผ่านแน่นะครับดังนั้นวิปเนี่ย อาจจะลง กลับมานะ ที่ ประมาณ 0.015 อะไรอย่างเงี้ย นะ อาจจะถอยลงมาตรงนี้นะเนื่องจากแรงเทขายของตลาดคริปโตนะครับ ก็ เอาแผนนี้ไว้ละกันนะ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin เราก็กลุ่ม ของเหรียญมีมอย่าง Pepe โฟกี้ชิบะอะไรอย่างนี้นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมมองว่า ชิบะ pepe ดอชคอยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ